สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์เดือด หลังทีมชาติฟิลิปปินส์พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สัปดาห์ที่ สอง การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ประเทศอินโดนีเซีย วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ถ่ายทอดสดทางช่อง วัน สามสิบเอ็ด ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบเจ็ดต่อสิบห้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม เวลา สิบแปดนาฬิกา ทีมชาติฟิลิปปินส์พบกับทีมชาติอินโดนีเซีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สัปดาห์ที่ สอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เซตแรก เอาบากูนัสลงในช่วงท้ายเซต ถือว่าโง่มาก <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพ เซตที่ หนึ่ง ไทย ยี่สิบสี่ กาตาร์ ยี่สิบหก เซตที่ สอง ไทย ยี่สิบสาม กาตาร์ ยี่สิบห้า เซตที่ สาม ไทย ยี่สิบสี่ กาตาร์ ยี่สิบหก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า การตัดสินใจของมือเซตทำให้ส่วนสุดท้ายกลายเป็นขยะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อูแมนดาวคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมไทยชุดที่แข็งแกร่ง เดินทางไปแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup เส้นทางสู่ วี เอ็น แอล คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือเป็นเกมที่ดี ยังมีความหวังที่จะเอาชนะเวียดนาม และคว้าเหรียญทองแดงได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หันไปโฟกัสฟุตบอลหญิงฟีฟ่าเวิลด์คัพดีกว่า วอลเลย์บอลของพวกเราดูไม่มีอนาคตเลย มุมมองท่านต่อมาครับ โอ้ มีแมนนี่ปาเกียวอยู่ในประเทศไทยด้วย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ในขณะที่ทีมไทย A กำลังแข่งขันรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับ และนี่คือการเล่นในบ้านของทีมฟิลิปปินส์ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความผิดพลาดของอูแมนดาว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างมากมาย ทั้งๆที่น่าจะเอาชนะทีมไทยได้ไม่ยาก แต่ตีเสียเองเยอะมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายจัง ฉันเดิมพันฝั่งฟิลิปปินส์เอาไว้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้กับทีมชุดสองของประเทศไทย <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าแย่มาก นี่ไม่ใช่ชุดหลักของทีมชาติไทยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันนึกว่าจะชนะ แม้แต่ทีมไทยบีก็ยังสามารถเอาชนะพวกเราได้เหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ อูแมนดาว คืออาวุธลับของทีมชาติไทย <laughs> ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขนาดเจอกับทีมไทยบีก็ยังแพ้ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมังกุลาบนันอยู่ในแดนหน้า เขาต้องเกาะติดผู้เล่นไทยเอาไว้ เราจำเป็นต้องมองหามือเซตตัวสูงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ แม้แต่ทีมไทยบีก็ยังแพ้ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำผิดพลาดติดต่อกัน สาม คะแนนในเซตที่ ห้า ซึ่งพวกเขานำอยู่ สาม คะแนน กลับมาให้ได้ในเกมหน้านะ ต้องสู้เท่านั้น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ แย่มาก ทีมไทยบีเอาชนะทีมฟิลิปปินส์ เอ ที่มี สอง ตัวรุกที่เก่งที่สุด ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเรามีโอกาสเอาชนะอินโดนีเซียได้ เพราะว่าริวานไม่ได้อยู่ในทีมด้วย เขาคือเครื่องจักรในการทำสกอร์ของทีมอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เหมือนซีเกมปี สองพันสิบเก้า เลย แต่คราวนี้ ทีมไทยเอาชนะในเซตที่ ห้า สิบเจ็ดต่อสิบห้า เหมือนเดจาวู แต่เป็นผลลัพธ์ที่ต่างกัน มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า คะแนนสูสีกันมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ถือเป็นการต่อสู้ที่ดี แต่น่าเสียดาย กลับมาให้ได้นะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทำไมถึงใช้งานอูแมนดาว ในเมื่อก็มีไรอันคาอยู่แล้ว เขาดีกว่า ทั้งในเรื่องของเกมรับและเกมรุก มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว สูสีกันมาก เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของฟิลิปปินส์ ขอให้โชคดีในเกมถัดไปนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า บากูนัส ดีกว่าไรอันคา ไรอันคา ดีกว่าคัมโปซาโน และคัมโปซาโน ก็ดีกว่าอูแมนดาว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า อูแมนดาว จะแทรกตัวมาเป็นหกผู้เล่นคนแรกแทนที่บากูนัส อูแมนดาวถือว่าอ่อนที่สุดในบรรดาหกคนแรก มันคือสุดยอดการเล่นพรรคเล่นพวก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความผิดพลาดในช่วงเวลาสำคัญ ทำให้สิ่งที่บากูนัสทำมานั้นสูญเปล่า ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โอเค อย่างน้อยพวกเขาก็ได้รับประสบการณ์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ได้โปรดเปลี่ยนทีมสตาฟโค้ช บากูนัส ไม่สมควรเป็นตัวสำรองในเซตที่หนึ่ง ทีมไทยชุดสอง ไม่ใช่ทีมที่อ่อนนะ เพราะว่าพวกเขา คืออดีตทีมชาติ และอีกหลายคน ก็มาจากสโมสรอย่างไดมอนด์ฟู้ดและนครราชสีมา ทำไมต้องเอาอูแมนดาวเข้ามาด้วย น่าเสียดายที่ไรอันคาดีกว่าแต่ต้องเป็นตัวสำรอง หรือควรให้เขาเป็นหกผู้เล่นคนแรก หรือให้รอเตอร์ ไปอยู่ในตำแหน่งออปโปสิตเมื่อเขาไม่อยู่ การเปลี่ยนมือเซตก็ไม่ถูกต้อง ทั้งเซตไม่ดีและเซตสูงเกินไปด้วย วิลาดอสเซตดีกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทย ล้างแค้นในซีเกม สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จ มุมมองท่านต่อมาครับ บากูนัส เข้ามาช้าเกินไปในช่วงท้ายเซตที่หนึ่ง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถือว่าเป็นเกมที่ไม่เลวเลยทีเดียว เป็นสกอร์ที่สูสีกันมาก เป็นเกมที่ดีของทีมฟิลิปปินส์ ยังไง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บากูนัสและเอสเปโจแข็งแกร่งจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เอสเปโจ บากูนัสและรอตเตอร์ สมควรได้มือเซตที่ดีกว่านี้ จ่ายบอลช้าและเซตสูง คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีม บี ของไทยก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กลับมาให้ได้ในวันพรุ่งนี้นะ ฉันหวังว่ามันจะเป็นเกมที่ดี รอตเตอร์ บวกบากูนัส บวกเอสเปโจ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟอร์มการเล่นของพวกเราก็ถือว่าดีอยู่นะ เล่นกันจนถึง ห้า เซต คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมฟิลิปปินส์ด้วยนะ น่าเสียดายในเซตที่ ห้า นำอยู่ สาม คะแนน แต่ก็ต้องมาพ่ายแพ้จากความผิดพลาด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันแตกต่างกันจริงๆ เมื่อมีบากูนัสและเอสเปโจอยู่ในทีมด้วย สู้ๆนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากไม่มีบากูนัส เอสเปโจ และรอตเตอร์ ก็คงจะแพ้ไทยไป สาม เซตรวด คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็แค่เปลี่ยนโค้ช เอ็ม วี พี ลีกวอลเลย์บอลไต้หวัน นั่งเป็นตัวสำรองในเซตที่ หนึ่ง ผู้ทำคะแนน ห้าร้อยยี่สิบ คะแนน และเป็นตัวตบยอดเยี่ยม หวังว่าโอวาเรธามา และโค้ชดันเต้ จะกลับเข้าสู่ทีมชาติอีกครั้งนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ไม่มีลิเบโร่คนอื่น มาแทนที่สุมันกิจแล้วหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ สกอร์ของพวกเราน่าจะเป็น สามต่อศูนย์ เซต และคว้าชัยนัดแรกในศึกซีวีลีกได้แล้ว ถ้าหากบากูนัสเป็น หก ผู้เล่นคนแรก น่าเสียดาย แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แมตช์พอยต์ของคู่ต่อสู้ ควรจะจ่ายบอลไปให้กับบากูนัสนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเสียดาย ขอให้กลับมาให้ได้ในเกมถัดไปนะ หวังว่าโค้ชจะรู้ว่าต้องทำอะไร มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นัดต่อไปพบกับอินโดนีเซีย หวังว่าข้อผิดพลาดจะลดลงนะ สู้ๆนะ ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์จะได้อันดับ สี่ อีกครั้ง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เอาโค้ชดันเต้กลับมาเถอะ บากูนัสเหนือกว่าอูแมนดาวในเซตที่ หนึ่ง ส่วนเซตที่ ห้า ถึงกับแตกกระจาย มันคือความผิดพลาดจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ อันที่จริงแล้ว ข้อบกพร่องเกี่ยวกับการรับเซิร์ฟ คือข้อผิดพลาดเพียงอย่างเดียวของพวกเขา และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ได้โปรดเปลี่ยนทีมสตาฟโค้ชเถอะ พวกเขาวุ่นวายมาก พวกเขาไม่รู้วิธีการใช้งานผู้เล่นตัวหลักอย่างวิลาดอสและไรอันคา ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ซี วี League ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เดือด หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์ พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สัปดาห์ที่ สอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจ comment ต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ